Hey you nuklengton หลังจากที่พาสาวๆมาลอตะลุยกินที่สีหอม และก็มีโอกาสได้ซิมพิซซ่าทอด ตั้งแต่มื้อนั้นมาก็ว้าวุ่นเลย มันมีความคิดฮอด มันมีความอยากกินอยากกลับมาซ้ำอีก มันอดใจบ่ได้ก็เลยต้องได้กลับมาอีกครั้ง และพวกเขาคู่ฮัก nuklengton ขอภูมิใจเสนออย่างเป็นทางการฮ้านพิซซ่าทอด ตอนนี้เพิ่นได้กลับมาเปิดฮ้านใหม่และกำลังกลายเป็นกระแสอีกครั้งฮ้านจะอยู่ข้างฮ้านนมเหนียวสาวกุ้งนางคนงามเลยเด้อลาพิซซ่าเพิ่นนี่ก็ปั้นสดใหม่ให้ตามออเดอร์ทุกก้อนบ่ต้องย่านว่าจะได้กินของเก่าเพราะพิซซ่าทอดจะต้องกินตอนร้อนๆมันจังสิแซ่บและก้อนที่แม่ค้ากำลังปั้นอยู่นี่แม่นไส้รวมเด้อมีแฮมมีปูอัดมีไส้กรอกและกะชีสแต่ของแอดกับเจ้สั่งเป็นชีสล้วนและกะชีสปนปูอัดคนละก้อนไปโลดจังสิบ่ได้ญาติกันเบิ่งตอนเพิ่นทอดใหม่ๆนี่โอ้ยกินหอมหอมและพิซซ่าฮ้านเพิ่นก็มีไส้แฮมชีสไส้ปูอัดชีสฮอทดอกชีสไส้รวมชีสและสุดท้ายชีส double ได้มาแล้วก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างราดซอสมักเล่นลงไปราดมายองเนสลงไปใส่หลายๆมันจังสิแซ่บเนี่ยเห็นบ่พิซซ่าทอดใหม่ๆฮ้อนๆแป้งกรอบนอกนุ่มในชีสยืดๆโปะหน้าด้วยซอสแบบช่ำๆมุมเข้าไปแต่ละคำนี่เว้ยต้มน้ำลายแตกกระจายกินคนเดียวย่านทุกคนบ่เชื่อว่าแซ่บก็เลยให้แม่ค้านมเหนียวเพิ่นได้ซิมนำ
กินของบ่ได้ซื้อ อืม แซ่บ
แลกกับนมเหนียว บ่แม่นอย่างไดทุกคน เอาพิซซ่าเปียงเดียวมาแลกกับนมเหนียวฮ้านเพิ่นก็เลยว่าได้กินนมเหนียวฟรีเอาซื่อๆแม่ค้านมเหนียวบอกว่าถ้าเว้าถึกใจขอกินฟรีกับบ่ว่า แต่ถ้าได้กลับมาฮอบหน้าอย่าลืมหิ้วเบียร์มานำเดี๋ยวจะให้ตักกินฟรีทุกรสชาติเลยว่าซ่านสรุปแล้วพิซซ่าทอดกระแซบนมเหนียวกระแซบและแห้งกินคู่กันนี่เอ้ยคักสุด เอาเป็นว่าพากันไปลองซิมเบิ่งเด้อฮ้านพิซซ่าทอดขายทุกมื้อตั้งแต่สี่โมงแลงเป็นต้นไปจุดพิกัดตลาดของกินสีหอมนะจ๊ะ